เคยสงสัยไหมว่าวิตามินซีน่ะจริงๆ แล้วมีส่วนช่วยให้ตับของเราผลิตคอลลาเจน แต่คำถามคือทำอย่างไร เมื่อพูดถึงคอลลาเจน หลายคนอาจนึกถึงผิวที่เต่งตึง หรือเส้นผมที่มีความงานงาม แต่การสร้างคอลลาเจนในร่างกายนั้น ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตา หน้าผิวหนัง การที่ตับสามารถผลิตคอลลาเจนได้ดีนั้นจำเป็นต้องอาศัยวิตามินซีเป็นวัตถุดิบสำคัญ และหากกินคอลลาเจนเสริม อาจทำให้ตับผลิตคอลลาเจนตามกลไกปกติของร่างกายน้อยลง วิตามินซีมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของกรดอะมิโนที่สำคัญ เพื่อสร้างเส้นใยคอลลาเจน การขาดวิตามินซีอาจทำให้เกิดการผลิตคอลลาเจนที่ไม่สมบูรณ์ อ้างอิงจากการวิจัยพบว่า 60%ของการสังเคราะห์คอลลาเจนจะลดลงหากร่างกายมีวิตามินซีไม่เพียงพอ ดังนั้นการเติมวิตามินซีให้ร่างกายไม่เพียงแต่อยู่ในผลไม้ แต่ยังคงอยู่ในผักสีเขียว ผักผลไม้สดที่สามารถเสริมสร้างร่างกายได้อย่างเต็มที่ อย่าลืมกดติดตาม subscribe PawPop เพื่อพบกับเรื่องน่าสนใจกันนะคะ